รู้แล้วว่าตำราพิชัยสงครามซุนวู แบ่งออกเป็น สิบสาม บท ซึ่งในแต่ละบทนั้นจะแบ่งออกเป็นกลยุทธ์ย่อยๆ รวมทั้งหมดได้ สามสิบหก กลยุทธ์ วันนี้ส่องโลกส่องธรรมก็จะมาพูดเรื่อง สามสิบหก กลยุทธ์ซุนวู โดยคลิปนี้จะมาพูดกลยุทธ์ที่หนึ่งถึงกลยุทธ์ที่ ยี่สิบสาม เนื้อหาและเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ กลยุทธ์ที่หนึ่ง ปิดฟ้าข้ามทะเล คำว่าฟ้าหมายถึงฮ่องเต้ คำว่าข้ามทะเลหมายถึง ในการดำเนินงานทุกๆขั้นตอน มักจะมีอุปสรรคเสมอ ความหมายโดยรวมคือ ใช้วิธีที่แยบยลสร้างภาพลวงตา ซ่อนอยู่ในพฤติกรรมที่เปิดเผย เพื่อให้คนหลงเชื่อ กลยุทธ์ที่สอง ล้อมเว่ยช่วยเจ้า ความหมายคือ ไม่ควรรบกับศัตรูที่แข็งแกร่งซึ่งหน้า แต่ควรเข้าโจมตีจุดอ่อนของศัตรูจะดีกว่า เมื่อทำเช่นนี้จะทำให้ฝ่ายศัตรูถอยร่นหรือสลายกำลัง แล้วเราค่อยฉวยโอกาสกำจัดให้สิ้นซาก กลยุทธ์ที่สาม ยืมดาบฆ่าคน ความหมายคือ ยืมมือผู้อื่นกำจัดศัตรูของเรา กลยุทธ์ที่สี่ รอคอยให้ข้าศึกมาติดกับดัก ความหมายคือ ออมกำลังของตัวไว้ อยู่นิ่งอยู่กับที่ บีบให้ข้าศึกอยู่ในภาวะที่เสียเปรียบ หรือหมดสิ้นหนทาง แล้วจึงค่อยเข้าโจมตี เอาชนะข้าศึกในภายหลัง กลยุทธ์ที่ห้า ได้ทียิ่งซ้ำเติม ความหมายคือ ขณะที่ศัตรูกำลังลำบาก เราก็ใช้โอกาสนี้เข้าโจมตี กลยุทธ์ที่หก หลอกซ้ายทำลายขวา ความหมายคือ หลอกล่อให้ศัตรูหลงผิด ไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริง ว่าเราจะลงมือที่ไหน จนศัตรูคาดเดาผิดพลาด กลยุทธ์ที่เจ็ด ปั้นน้ำเป็นตัว ความหมายคือ การเอาเรื่องไม่จริง มาใส่ร้ายป้ายสี หากใช้ในการรบ ก็จะหมายถึง การใช้ความเท็จหลอกล่อศัตรู แล้วแกล้งทำให้เป็นจริง กลยุทธ์ที่แปด เลื่อนหลบลับหลัง ความหมายคือ เสแสร้งประจันหน้ากับข้าศึก แต่ลับหลังก็อ้อมไปเล่นงานข้าศึกอีกทางหนึ่ง ความหมายคล้ายกับหลอกซ้ายทำลายขวา แต่ที่แตกต่างกันก็คือ หลอกซ้ายทำลายขวา จะจ้องเล่นงานเป้าหมายเป็นหลัก แต่วิธีเลื่อนหลบลับหลัง ต้องการเบี่ยงเบนเส้นทางมากกว่า กลยุทธ์ที่เก้า ยังเชิงดูพิษสง ความหมายเหมือนกับนั่งคูดูเสือกัดกัน คือคอยจับตาดูทั้งสองฝ่าย แล้วชุบมือเปิบทีหลัง กลยุทธ์ที่สิบ รอยยิ้มซ่อนคมดาบ ความหมายคือ เปลือกนอกเสแสร้งทำดี แต่ลับหลังคิดไม่ซื่อ กลยุทธ์ที่สิบเอ็ด ตัวตายตัวแทน ความหมายคือ ยอมสละตัวรถเพื่อปกป้องตัวขุน ในการเดินหมากรุกของจีน หรือยอมสละทหารหนึ่งคนเพื่อปกป้องฮ่องเต้
ซุนวู
เป็นการสับเปลี่ยนตำแหน่ง
ตำราพิชัยสงครามสิบสามบท
เพื่อหวัง ชัยชนะ กลยุทธ์ที่สิบสอง
จบบริบูรณ์
พายเรือตามน้ำ
ทั้งสิบสามบท
ตรงข้ามมีช่องโหว่ ก็ให้เราเข้าโจมตี ถึงแม้จะมีชัยชนะที่เล็กน้อย ก็อย่าได้ปล่อยโอกาสให้ผ่านเลยไป กลยุทธ์ที่สิบสาม แหวกหญ้าให้งูตื่น ความหมายแรกคือ เมื่อเราไม่รู้สถานการณ์ของศัตรู จึงแหวกหญ้าให้งูตื่น ให้ศัตรูเผยไตออกมา แล้วเราก็กำจัดในภายหลัง ความหมายที่สองคือ อย่าได้ประมาทความสามารถของศัตรู ไม่ควรวู่วาม เพราะจะแหวกหญ้าให้งูตื่นเสียก่อน กลยุทธ์ที่สิบสี่ ยืมร่างคืนวิญญาณ ความหมายคือ ใช้สิ่งที่ตายไปแล้ว คืนชีพในอีกรูปแบบหนึ่ง เช่น สวมรอยใช้ตัวปลอมแทนตัวจริงที่ตายไปแล้ว กลยุทธ์ที่สิบ ห้า ล่อเสือออกจากถ้ำ ความหมายคือ หลอกศัตรูให้ออกจากแหล่งกบดาน จากนั้นค่อยเข้าเล่นงาน กลยุทธ์ที่ สิบหก ปล่อยปะเพื่อจับกุม ความหมายคือ จงใจปล่อยศัตรู ทำให้ศัตรูหลงระเริง ให้ศัตรูคิดว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้ ให้ศัตรูคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายได้เปรียบ ศัตรูก็จะยิ่งทำตามอำเภอใจ จากนั้นเราก็จะถือโอกาสนี้เล่นงานศัตรู กลยุทธ์ที่ สิบเจ็ด ใช้ก้อนอิฐตกก้อนหยก ความหมายคือ ใช้ผลประโยชน์เล็กน้อย เป็นเหยื่อล่อ โดยฝ่ายเรามีเป้าหมายคือหยกก้อนใหญ่ กลยุทธ์ที่ สิบแปด จับโจรจับหัวหน้า ความหมายคือ เพื่อสลายกำลังฝ่ายตรงข้าม เราจึงต้องเล่นงานผู้นำฝ่ายนั้นก่อน ทำให้ศัตรูเสียขวัญ หมดกำลังใจ และยอมแพ้ในที่สุด กลยุทธ์ที่ สิบเก้า ตัดไฟแต่ต้นลม ความหมายคือ ให้แก้ปัญหาที่ต้นตอ เปรียบเหมือนกับดึงฟืนออกจากหม้อข้าว ไม่ให้ไฟลุกลาม กลยุทธ์ที่ ยี่สิบ ขโมยเสาสับเปลี่ยนต้น หรือปิดฟ้าแอบเปลี่ยนตะวัน ความหมายคือ แอบใช้เล่ห์กล ใช้ของปลอมสับเปลี่ยนของจริง เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการ กลยุทธ์ที่ ยี่สิบเอ็ด จักกะจั่นลอกคราบ ความหมายคือ รักษาสภาพคงเดิม แต่ลับหลังมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์ที่ ยี่สิบสอง ปิดประตูตีแมว ความหมายคือ โอบล้อมศัตรูไว้ทุกด้าน อย่าให้ศัตรูหลบหนีไปได้ เท่ากับปิดประตูตีแมว ขังคอกไล่จับไก่ กลยุทธ์ที่ ยี่สิบสาม ผูกมิตรไก่ตีคนใกล้ ความหมายคือ รักษาไมตรีกับผู้ที่อยู่ห่างไกล แต่โจมตีเมืองที่อยู่ใกล้ ขอทางเพื่อเหยียบย่ำ ความหมายคือ อ้างว่าขอยืมเส้นทางฝ่ายตรงข้าม แต่ความจริงต้องการที่จะเข้าไปทำลายรากฐานของอีกฝ่ายหนึ่ง กลยุทธ์ที่ ยี่สิบห้า จับปลาตามน้ำ ความหมายคือ ถือโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังโกลาหล ก็ให้เราเข้าฉกฉวยและหาผลประโยชน์ กลยุทธ์ที่ ยี่สิบหก ตีวัวกระทบคราด ความหมายคือ เสแสร้งแกล้งพูด หรือกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ให้ไปกระทบกระเทือนกับอีกฝ่ายหนึ่ง เนื่องจากโกรธเขา แต่ทำอะไรเขาโดยตรงไม่ได้ กลยุทธ์ที่ ยี่สิบเจ็ด สติดี แกล้งบ้า ความหมายคือ แกล้งทำเป็นเลอะเลือน ไม่ยอมเผยตัว ให้ดูเหมือนคนขาดสติสัมปชัญญะ กลยุทธ์ที่ ยี่สิบแปด ขึ้นบ้านย้ายบันได ขึ้นสูงถอดบันได ความหมายคือ แสร้งเอาผลประโยชน์มาหลอกล่อ ให้ศัตรูหลงกลตายใจ เข้าสู่ที่ที่เราเป็นฝ่ายได้เปรียบ จากนั้นก็ถอนบันได ปิดทางหนีของศัตรู เล่นงานตามใจชอบ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ บีบให้ทหารของตนเข้าสู่ทางตัน แล้วปลุกใจให้ฮึกเหิม ยอมตายพร้อมกับศัตรู โดยไม่หวั่นเกรง กลยุทธ์ที่ ยี่สิบเก้า ยอดไม้ออกดอก ความหมายคือ สร้างภาพลวงตา ทำให้อึกทึก จนศัตรูไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ ทำเช่นนี้เพื่อบรรลุเป้าหมายในการทำศึกของเรา กลยุทธ์ที่ สามสิบ แผนพลิกเสียกลายเป็นได้ ความหมายคือ พลิกสถานการณ์ที่เราเพียงพล้ำให้กลายเป็นฝ่ายที่เราได้เปรียบ กลยุทธ์ที่ สามสิบเอ็ด แผนสาวงาม ความหมายคือ ใช้หญิงงามไปหลอกล่อศัตรู เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามต้องการ กลยุทธ์ที่ สามสิบสอง แผนเมืองร้าง ความหมายคือ ไม่อาจรักษาเมืองไว้ได้ จึงแกล้งปล่อยเมืองให้รกร้าง ทำให้ศัตรูเกิดความลังเลสงสัย และคิดว่ามีกับดักรออยู่ กลยุทธ์ที่ สาม มสิบสาม แผนโต้กลับ ความหมายคือ ใช้ไส้ศึกของศัตรู มาเป็นประโยชน์ให้แก่ฝ่ายเรา กลยุทธ์ที่ สามสิบสี่ แผนเจ็บตัว ความหมายคือ ใช้วิธีเสียสละตัวเอง ทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บ เพื่อให้สมจริงสมจัง ตบตาอีกฝ่ายให้ หลงเชื่อ กลยุทธ์ที่ สามสิบห้า แผนลูกโซ่ ความหมายคือ เรื่องเดียวกันใช้หลายแผน และแต่ละแผน จะเชื่อมโยงกันราวกับลูกโซ่ กลยุทธ์ที่ สามสิบหก แผนหลบหนี ความหมายคือ แกล้งถอยร่นอย่างมีแผนการ ถอยเพื่อต้องการหาโอกาสรุกกลับ
สามสิบหกกลยุทธ์
แล้วเข้าทำลายฝ่าย
ซุนวู
ตรงข้าม
กลยุทธ์ที่ หนึ่ง ถึงกลยุทธ์ที่สามสิบหก ได้จบลงแล้ว ต้องขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย ในการ ให้ข้อมูล และ นำเอาข้อมูล มาเพื่อ เป็น วิทยาทาน เปิดสอน นักศึกษา ยุทธศาสตร์การเมืองและการปกครองชั้นสูง นะครับ ขอขอบคุณมากครับ กับผมพลเอกกิตติ รัตนฉายา อดีตแม่ทัพภาคที่สี่ อดีต ที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิ นายกรัฐมนตรี อดีตวุฒิ สมาชิก และอดีต ราชองครักษ์พิเศษ ครับผม